สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะคะ โครงการพหุปัญญาพาสุข ซึ่งเป็นโครงการที่จะแนะนำในเรื่องของพหุปัญญา และแนวทางในการพัฒนาพหุปัญญาให้กับเด็กและเยาวชน วันนี้นะคะ จะนำเสนอปัญญาด้านภาษาค่ะ ซึ่งเป็นความสามารถที่จะต้องพูดฟังอ่านเขียนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราลองไปฟังกันค่ะว่า ความสำคัญของปัญญาด้านภาษาในการพัฒนาเด็กและเยาวชนเป็นอย่างไร เชิญชมค่ะ
ลักษณะเด่นของเด็กที่มีปัญญาด้านภาษา พูดและเขียนได้ดี สื่อสารได้ตรงประเด็น ใช้ภาษาชักชวนหรือสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้ อ่านหนังสือและเข้าใจความหมายลึกซึ้ง ตีความเนื้อหาได้ดี สามารถเล่าเรื่องได้สนุก ถ่ายทอดความคิดได้อย่างน่าสนใจ สื่อสารได้หลากหลายรูปแบบ ไม่จำกัดแค่คำพูด แต่รวมถึงท่าทางและการเขียน แล้วทำไมปัญญาด้านภาษาจึงสำคัญต่อการพัฒนาเด็ก ช่วยพัฒนาทักษะการสื่อสาร เด็กจะสามารถแสดงความคิดและความรู้สึกได้ชัดเจน ซึ่งเป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดี ส่งเสริมการเรียนรู้ เด็กที่เข้าใจภาษาจะเรียนวิชาอื่นๆได้ง่ายขึ้น เพราะสามารถอ่าน ตีความ และจำเนื้อหาได้ดี พัฒนาความคิดเชิงวิเคราะห์ ภาษาเป็นเครื่องมือสำคัญในการใช้ตั้งคำถามและแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล เสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ เช่น การแต่งเรื่อง การพูดในรูปแบบใหม่ๆ ซึ่งสำคัญต่อการสร้างนวัตกรรม สร้างความมั่นใจในตัวเอง การที่เด็กสื่อสารได้ดี ทำให้เขากล้าคิดกล้าแสดงออก เปิดโลกทัศน์และเข้าใจวัฒนธรรมที่หลากหลาย ผ่านการเรียนรู้ด้านภาษาและการใช้คำอย่างเหมาะสม แล้วปัญญาด้านภาษานำไปสู่อาชีพอะไรได้บ้าง เด็กที่มีปัญญาด้านภาษาสูง เมื่อเติบโตขึ้นอาจมีความเหมาะสมกับอาชีพเหล่านี้ค่ะ นักเขียน นักแต่งนิยาย หรือคอลัมนิสต์ นักข่าวหรือผู้ประกาศข่าว ครูหรือวิทยากร นักพูดสร้างแรงบันดาลใจ นักกฎหมายหรือทนายความ นักแปลและล่าม นักโฆษณาหรือครีเอทีฟสายคอนเทนต์ นักประชาสัมพันธ์และผู้สื่อสารองค์กร แต่อย่างไรก็ตาม ทุกอาชีพต้องอาศัยทักษะในการใช้ภาษาอย่างลึกซึ้ง เพื่อให้สามารถสื่อสารให้ผู้อื่นเข้าใจได้ดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะว่าปัญญาด้านภาษามีความสำคัญในการพัฒนาเด็กและเยาวชนมากนะคะ ซึ่งทางโครงการพหุปัญญาพาสุขได้เตรียมแนวทางและกิจกรรมหลากหลายสำหรับพัฒนาปัญญาด้านภาษาให้กับเด็กๆนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถรับชมทางช่องพหุปัญญาพาสุขได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ